ไฟฉายสว่างพิเศษรุ่น เค เอ็ม แปดเก้าเจ็ดศูนย์ เอนี้เขามาพร้อมค้อนทุบกระจกในตัวหนึ่งกล่องมีสายชาร์จ
รุ่น ในหนึ่ง
ยู เอส บี แบบ Type C แถมมาให้หนึ่งชิ้น และสายสะพายให้หนึ่งอันนี้ซูมแบบปรับระยะได้ด้วย
รุ่นนี้
หน้าจอแสดงผลเป็นจอดิจิตอลพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียม
มา
หกพัน มิลลิแอมป์กำลังไฟหน้าอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ ไฟด้านข้างอยู่ที่ สาม วัตต์ ไฟหน้าเมื่อชาร์จเต็มสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สาม ชั่วโมง ส่วนไฟด้านข้างสามารถทำงานได้นานต่อเนื่องถึง เก้า ชั่วโมงเลย ไฟฉายรุ่นนี้มีวงจรหรี่ไฟอัจฉริยะ เลือกโหมดแสงได้หลายแบบ
วิธีการใช้งาน กดครั้งที่หนึ่งจะเป็นไฟแรงสูง กดครั้งที่สองเป็นไฟแรงต่ำ กดครั้งที่สามเป็นโหมดไฟกระพริบ
กดสวิตช์ปุ่มที่สอง กดครั้งที่หนึ่ง เป็นไฟส่องด้านข้าง กดครั้งที่สอง เป็นไฟกระพริบสีแดง และกดครั้งที่สาม เป็นไฟกระพริบสีแดงน้ำเงิน และกดครั้งที่สี่ เป็นการปิด จุดเด่นของน้องรุ่นนี้ยังสามารถเป็น power bank ในตัวได้ด้วย เปิดใช้งานครั้งแรก แนะนำให้ชาร์จไฟให้เต็มก่อน ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ ห้าชั่วโมง
และ
ที่สำคัญแนะนำให้ใช้งานตามคู่มืออย่างเคร่งครัด ห้ามซ่อมแซมหรือดัดแปลงตัวเครื่องเอง แสงของไฟฉายให้ความสว่างสูง ไม่ควรส่องเข้าดวงตาโดยตรงในระหว่างใช้งาน
และเด็กควรใช้งานภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่
ไฟฉายรุ่นนี้ให้ทั้งค้อนนิรภัย ให้ทั้ง power bank และให้ทั้งแสงสว่าง ควรมีติดบ้านไว้นะคะ